การเลือกคอนโดมิเนียมตามหลักฮวงจุ้ยสำหรับผู้คนในเมืองยุคสมัยใหม่บ้านได้กลายเป็นที่พักตัวเลือกรองจากคอนโดมิเนียมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ตั้งของคอนโดมิเนียมมักมีทำเลอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อตอบสนองชีวิตอันเร่งรีบของมนุษย์เงินเดือนตามเมืองใหญ่ อีกทั้งปัจจุบันมีครอบครัวแบบเดี่ยวเพิ่มมากขึ้นคอนโดมิเนียม จึงสามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในเมืองได้มากกว่าบ้านเดี่ยว ความหมายของฮวงจุ้ยคือเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของเรื่องลม ฮวง และเรื่องน้ำ จุ้ย เพราะฉะนั้นในการเลือกคอนโดมิเนียมจึงต้องหาจุดที่สามารถรับลมได้ดี เพียงแต่ต้องไม่แรงถึงขนาดได้ยินเสียงหวีดหวีดตลอดเวลาและถ้าเป็นไปได้ควรอยู่ใกล้ๆน้ำ เพราะเวลาที่ลมพัดนั้นจะผ่านน้ำและนำเอาออกซิเจนจำนวนมากเข้ามาภายในคอนโดมิเนียมด้วย แต่ก็ไม่ควรเลือกห้องที่อยู่ชิดน้ำมากเกินไป เนื่องจากว่าดินบริเวณนั้นจะค่อนข้างอ่อน ทำให้คอนโดมิเนียม สามารถทรุดได้ง่าย รวมทั้งถ้าได้ไอความชื้นของน้ำที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่าย อาจารย์มาศอธิบายหลักการเบื้องต้นของศาสตร์ฮวงจุ้ยในการเลือกคอนโดมิเนียม นอกจากนี้ อาจารย์มาศยังกล่าวเสริมอีกว่าสภาพแวดล้อมของคอนโดมิเนียมต้องมีความร่มรื่น มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันไม่ควรมีจำนวนอาคารที่มากเกินไป และควรมีระยะห่างระหว่างอาคารพอสมควร ไม่อึดอัดมีสระน้ำที่น้ำกระเพื่อมเคลื่อนไหวเบาๆในตลอดเวลาเพื่อเป็นการกระจายพลังงานที่ดี พลังชี่นำไปสู่แต่ละห้องเมื่อเรารู้แล้วว่าควรที่จะเลือกใช้ชีวิตแนวดิ่งกันในพื้นที่ส่วนใดของเมืองแล้ว ในลำดับต่อไปก็ต้องมาดูที่รูปทรงของตัวอาคารคอนโดมิเนียมสำหรับเรื่องรูปทรงคอนโดมิเนียมจะต้องมองดูมั่นคงแข็งแรงมีสไตล์ทันสมัยไม่เว้าแหว่งและเอียง ดูบิดเบี้ยวดูผอมหรือแปลกประหลาดจนเกินไปเพราะว่ารูปทรงของอาคารจะส่งผลอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึก และระบบความคิดของผู้ที่อยู่อาศัย ถ้าเกิดเราอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมที่มีรูปร่างเว้าแหว่งและอยู่ไปนานๆ เข้าจะมีผลทำให้พลังงานเคลื่อนตัวเข้าไปในอาคารได้แบบไม่เต็มที่ และผู้อยู่อาศัยก็จะได้รับพลังงานที่ไม่สมบูรณ์ไปด้วย โดยเฉพาะสำหรับห้องที่อยู่ใกล้กับส่วนที่เว้าแหว่งจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลนี้มากเป็นพิเศษในกรณีนี้ วิชาฮวงจุ้ยขั้นสูงจะสามารถทำนายได้เลยครับว่าคอนโดมิเนียมที่ออกแบบเว้าแหว่งทางทิศใดที่จะส่งผลต่อบุคคลในช่วงอายุเท่าไหร่ และที่อวัยวะส่วนใดในร่างกายของคนที่พักอาศัยอยู่ ซึ่งจะเกิดเจ็บป่วยได้ง่าย ส่วนเรื่องประตูทางเข้าของตัวอาคารนั้น อาจารย์มาศแนะนำว่าควรมีความกว้างและสูงพอสมควร และควรมีห้องโถงภายในที่มีขนาดใหญ่ที่ตกแต่งไว้สวยงาม ดูเป็นสง่าและทาสีที่สว่างตา ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงภาพลักษณ์ของผู้ที่อยู่อาศัย โดยประตูจะเปรียบได้เหมือนกับปาก ซึ่งเป็นช่องทางที่จะรับพลังงานจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ส่วนของห้องโถงเป็นดั่งแหล่งที่พัก ก่อนที่จะถ่ายเทพลังงานไปสู่ลิฟต์หรือบันไดส่วนคอนโดมิเนียมในบางโครงการนั้นไม่มีมีห้องโถงภายใน คือเมื่อพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับลิฟต์ทันที ซึ่งจะทำให้สภาพการเงินของผู้ที่พักอาศัยไม่มั่นคง และไม่สามารถเก็บความมั่งคั่งเอาไว้ได้ ส่วนเรื่องของลิฟต์นับว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้ามไปเช่นกัน ดังนั้นในการเลือกคอนโดมิเนียม ควรมองหาโครงการที่มีจำนวนของลิฟต์เหมาะสมกับจำนวนห้อง เพราะจะไม่ต้องรอนาน เนื่องจากลิฟต์เปรียบได้กับเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกาย ดังนั้นเมื่อมีเส้นเลือดน้อยก็จะทำให้ปริมาณเลือดหรือ พลังงานไหลไปหล่อเลี้ยงในส่วนสำคัญของร่างกายไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลให้สภาพการเงินของผู้พักอาศัยฝืดเคือง ซินแสไฮเทคยังได้บอกต่ออีกว่าควรจะเลือกห้องที่อยู่ใกล้ลิฟต์ ห้องที่อยู่ตรงช่องหน้าต่างของทางเดิน ห้องหัวมุม ห้องที่อยู่ช่วงทางแยก ห้องที่มีด้านหน้าเป็นโถงหรือห้องที่พอเปิดประตูออกมาแล้วไม่เจอเหลี่ยมของมุมผนังตึก เพราะจะเป็นลักษณะของห้องที่พลังงานจะสามารถส่งเข้ามาถึงได้ง่ายกว่าห้องที่อยู่ตรงระหว่างทางเดินผ่าน แบบที่มีประตูของห้องอื่นๆอยู่ตรงกันข้ามแต่จะให้ดีที่สุดก็ควรเลือกห้องที่อยู่ติดสวนหรือ ห้องที่อยู่ใกล้สระว่ายน้ำเพราะพลังงานที่ดีจะสามารถเข้ามาได้เต็มที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดความร่ำรวย และยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยอีกทั้งเรื่องผังของห้องที่เลือกไม่ควรมีลักษณะเว้าแหว่งหรือมีมุมแหลมแบบเป็นซอกแคบๆ ส่วนฝ้าบนเพดานควรสูงอย่างน้อยประมาณ สองจุดหกศูนย์ ถึง สามจุดห้าศูนย์ เมตร เพราะว่าฝ้าที่โล่งจะทำให้ปริมาณอากาศที่สะสมภายในตัวห้องมากเกินไป การไหลเวียนของพลังงานดี จะส่งผลให้คนที่พักอาศัยมีสุขภาพแข็งแรงไปด้วย การทำงานจะมีประสิทธิภาพ และเกิดความก้าวหน้าในงานที่ทำมากขึ้นไป ส่วนในห้องนอนจะต้องพิจารณาในเรื่องประตูห้องนอนเป็นสำคัญโดยเมื่อเปิดประตูออกมา ไม่ควรที่จะเจอมุมแหลมหรือมีของวางขวางอยู่ที่หน้าประตูส่วนตรงหัวเตียง ไม่ควรวางหันไปอยู่ในผนังเดียวกับประตู ควรใช้ผนังที่ตั้งฉากกับประตูเป็นด้านวางตรงหัวเตียง รวมทั้งตำแหน่งไฟ ห้ามส่องไปโดนตัวคนเวลานั่งและเวลานอนนอกจากนี้ยังห้ามติดแอร์อยู่ข้างบนศีรษะ เพราะว่าจะส่งผลไปรบกวนการทำงานของสมองของผู้ที่พักผ่อน อีกทั้งจะทำให้นอนหลับไม่สนิทอีกด้วยร่างกายก็ไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยบ่อยๆสำหรับระเบียงห้องควรมีขนาดกว้าง และเมื่อมองออกไปจากทางระเบียงแล้วต้องไม่มีตึกอื่น หรือสิ่งใดมาบดบังสายตาของผู้พักอาศัย เพราะว่าระเบียงนั้นเปรียบเหมือนกับช่องรับผ่านพลังงานให้เข้ามาสะสมในห้อง เชื่อว่าน่าจะมีอยู่หนึ่งสิ่งที่หลายๆคนติดใจในเรื่องของการเลือกคอนโดมิเนียมกับเรื่องตัวเลข ว่าควรที่จะเลือกชั้นใดห้องที่เท่าไรถึงจะถูกโฉลกและส่งเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตัวเอง อาจารย์มาศ อธิบายถึงในกรณีนี้ว่าคนที่สนใจศาสตร์ฮวงจุ้ยมักจะเลือกชั้นของคอนโดมิเนียมจากตัวเลขยอดฮิตเช่นชั้นเก้า ชั้นแปด หรือชั้นยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเลขมงคลและในทางตรงข้ามก็จะพยายามหลีกเลี่ยงตัวเลขที่ส่งผลร้ายๆ เช่นชั้นสิบสาม หรือชั้นหก แต่ที่จริงแล้วในการเลือกตัวเลขเหล่านั้น เป็นเพียงความเชื่อของคนสมัยโบราณที่จดจำ สืบต่อกันมาเท่านั้นไม่ใช่หลักของฮวงจุ้ยแท้จริง และการเลือกว่าควรจะอยู่คอนโดมิเนียมชั้นใดดีนั้นในหลักการศาสตร์ของฮวงจุ้ยขึ้นอยู่กับว่าคนๆนั้นอยู่ในธาตุอะไรเช่นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินเป็นต้นเพื่อให้เกิดการส่งเสริมต่อรหัสธาตุพลังในตัว แต่ถ้าเกิดว่าห้องที่เราเลือกมาเกิดไม่ตรงกับธาตุของตัวผู้พักอาศัย ก็ยังสามารถใช้วิธีการจัดตามหลักฮวงจุ้ยภายในแก้ไขได้ ซึ่งในกรณีนี้ หากคุณได้รับคำแนะนำจากซินแสด้านฮวงจุ้ยแบบมืออาชีพจึงจะดีที่สุด